ครับผมครับ สวัสดีครับผมน้ามิกช่อนข้างทางนะครับ วันนี้ก็ มาตกปลาครับ ตามคอนเซปต์เลยครับ ก็ ข้างทางนี่แหละครับ ก็หมายวันนี้นะครับ ที่จะตกก็นี่แหละครับ นาน้ำท่วม นี่ครับผมนาน้ำท่วมเลยครับ เหยื่อที่ใช้นะครับ วันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้เลยครับ Gen 2นะครับ ตัวนี้ของน้าเดี่ยวนะครับ Fishing Easy นะครับ ตัวนี้เป็น Pocket Sinker นะครับ ตัวเบ็ดนะครับ เปิดแบบ เปิดโหดๆเลยครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ คันที่ใช้นะครับก็เป็น Shimano ครับ Zodias เวท86นะครับ แล้วก็รอกเป็น Colorado DC นะครับ นี่ครับ หมายที่จะตกก็เป็นแบบนี้เลย <coughs> โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้นะครับว่า จะมีมากน้อยหรือว่าจะแห้วหรือว่ายังไงก็ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผม นำมาชมผลงานนะครับ ไปเลย ต้องแอบแอบหน่อยนะครับนะ ดูแล้วมัน ปลาค่อนข้างที่จะระแวงเลยครับ มันเป็นหมายนา น้ำท่วมนะครับ มันมีคลองอยู่ข้างๆนาเนี่ยครับ แล้วก็ น้ำมันเอ่อเข้ามาอยู่ข้างในครับ ปลามันก็เข้ามาด้วยครับ หมายนี้ก็เป็นหมายครั้งที่แล้วครับ ผมก็มาตกทีงแล้วนะครับ ก็ได้ไปตัวนึงครับปลาช่อน ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่ามีนานักตกปลาคนอื่นเขาก็มาตกบ้างหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับ ดูเหมือน มีรอยเดินด้วยนะครับเนี่ย ครับ ผมว่าหมายผมน่าจะแตกไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวลองดูครับว่า จะมีตัวหลงเหลือหรือเปล่า นะครับ ตอนนี้ฝนก็ไม่ตกแล้วนะครับไม่ตกมา2 วันแล้วตอนแรกฝนมันตกติดต่อกันประมาณ3 วันนะครับ 3-4 วันเลย คือแบบน้ำตรงนี้นี่ท่วมเข้ามาเลยครับในตอนนี้เนี่ยมันลดไปเยอะแล้วนะครับ มันลดไปเยอะมากๆนะ ตกข้างทางก็ทำใจหน่อยครับ หาตัวยาก ช่วงนี้ครับ ไม่เหลือ <laughs> หมายแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่า น่าจะย้ายหมายกันดีกว่าครับหมายนี้ ดูครับ รอยเดินเข้าไปอยู่ข้างในด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองหาหมายใหม่ดูนะครับ ครับนะ ขับรถมาเจอ สะพานเนี่ยครับ มันเป็นคลองลอดใต้สะพานไปครับ น้ำมันเอ่อมาจาก ทางไหนวะทางนู้นมั้งนะทางนู้นมันแห้งหมดแล้วครับตรงนี้น่าจะเป็นแอ่งครับ อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวลองตีตรงนี้ดูกันครับว่า จะมีตัวเปล่า โอ้ยโอ้ย พอดูแล้วอุ้ย โอ้ยมีกัดอยู่ครับตรงนู้นครับ มันกัดแล้วมันวิ่งย้อนมั้งครับเมื่อกี้ มีตัวครับมีตัวมีตัว ตีไกลมากเลยครับเหยื่อตัวนี้ครับ เหยื่อของนัดเดียวครับเจนทูตัวนี้ครับ นานาเห็นช่องตรงนั้นไหมครับ หมายดีมากเลยครับตรงเนี้ย มันเป็นนาครับแล้วก็เป็นแอ่งน้ำมันเข้าไปในนาได้ครับตรงเนี้ย แต่ลองตีดูข้างในนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ผมหาช่องตีก่อนครับรกด้วยนะครับเนี่ย น่ามีตัวครับ ติดหญ้าข้างหลังครับดีไม่ฟู่ครับเมื่อกี้ ให้ได้ปลาก่อนครับเรื่องเอาขึ้นมาเป็นเรื่องของอนาคตครับ ช่างมันครับ โดนครับ โดนครับนะ ไปตัวเปล่าไม่รู้ โอ้โห รอดแห้วครับนั่นนะโอ้โหไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อกนะครับ ตัวเล็กขนาดนี้ยังกัดโดนอีกอะดูครับ เจนทูนะครับตัวนี้ ดูดีนะแม่ง ตัวเท่าด้ามเบ็ดเนี่ยครับเนี่ย โอ้โห แต่ก็ถือว่ารอดแห้วนะครับวันนี้ โอ้ ดูตัวดิครับ ตัวเล็กเกิน แต่ก็อย่างว่าครับปลานาก็จะไซส์แบบนี้ครับช่วง เนี่ยครับ โอ้โห ช่อนนี่ เขาเรียกสายแว้นเลยครับตัวนี้ ครับ กัดกบยางเจนทูนะครับกัดแม่งเต็มๆเลย โอ้ยโอ้ย โอเค ก็ไซส์มันน้อยครับไซส์มันน้อย แต่ปล่อยไปครับตัวนี้ครับให้มันไปโตครับ ครับ ให้มันไปโตก่อน อ๋อ ถือว่ารอดแห้วนะครับถือว่ารอดแห้ว รอดแห้วนะครับ รอดแห้วด้วยตัวน้อย <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราหาตัวถัดไปครับมาปล่อยมันไป กัดโหดมาก ครับก็วันนี้เมื่อยมากเลยครับก็รอดแห้วครับยังดีนะครับที่รอดแห้ววันนี้นะครับปลากัดค่อนข้างยากเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า หมายมหาชนด้วยแล้วคนมาตกกันบ่อยนะครับมันก็ โดนเบ็ดกันมั่งอะไรบ้างนะครับก็หากินกันครับมนุษย์ไฟฟ้ามั่งปักเบ็ดมั่งนะครับก็ไม่ว่ากันครับ ก็ คลิปนี้ก็นั่นแหละครับก็อย่างที่บอกรอดแห้วครับผมโอ้ยเกือบไม่รอดเลยครับคลิปนี้นะครับวันนี้ก็นี่ครับพระเอกของเราก็ นี่เลย นี่ครับ เจนทูครับตัวนี้ครับ Pocket Seeker นะครับนี่ตัวเบ็ดเปิดโคตรเยอะนะครับตีไกลด้วยนะครับน้ำหนักดีนะครับใบหลิวนี่ดังมากเลยนะครับที่สำคัญลอยน้ำด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ก็ ใช้ดีครับก็บอกต่อครับผมไม่ได้อะไรกับอันนี้หรอกแต่ก็นั่นแหละครับใช้ดีก็คือบอกต่อ นะครับผมเพราะว่า มือใหม่เนี่ย ค่อนข้างที่จะตกง่ายเลยนะครับ เพราะว่าด้วยตัวเบ็ดที่มันเปิดเยอะนะครับเวลามันกัดปุ๊บยกคันมานิดเดียวก็ติดปลาแล้วนะครับก็วันนี้ก็ตัวเล็กนิดเดียวก็ยังติดเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณมากๆนะครับครับ